ฮาแน่นอนกูบอกเลยคำเนี้ย
เขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาก็เรียกว่าเมาหมัด
<laughs> มึงชอบเหรอไอ้สัส
เฮ้ย <laughs> เขาก็เรียกว่าเมาคลี ไปแล้วนะ
จัดไปเพื่อน
ไปคิดสดตรงนั้นเอากูก็ยังนึกไม่ออก
เฮ้ยผมได้คำแล้วมา
<laughs> กูเปิดคำให้แล้วนะวาดดีๆนะคนที่ได้คำของกูอ่ะ <laughs> วาดให้รู้เรื่องนะบอกก่อน <laughs> อย่าให้มันเสียมาถึงพี่
เออ ของพี่นี่ทุกคนรู้จักนะบอกเลยว่าเอาให้ดีนะ
ของกูยากเดี๋ยวบอกให้
โอ้โห
เหี้ยอะไรวะน้า
เหี้ยอะไรเนี่
สดเลย
เอ้ยนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากที่กูได้
ย
อุ้ยเหี้ย
ไม่ยาก
โอ้โหไอ้เหี้ยใครแม่งพิมพ์วันนี้ไอ้สัตว์
ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ทำไมครวญครางกันวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วใครจะตอบใครจะวาดได้
ใครมันพิมพ์คำสิ้นคิดนี้ออกมาวะ
ไอ้เหี้ยใครจะวาดได้วะ <laughs> ดู detail ดีๆนะ จะตอบอะ เอา detail ให้ครบนะบอกแค่นี้
อ๋อมันเลือกขนาดเส้นได้ใช่ป่าวะ
ได้กดข้างล่าง กอสิล่ะอาจจะเป็นติคอนี่ล่ะ
แหมมึงแน่เลยสัตว์ร้องไอ้เหี้ย
เออว่ะ <laughs> เออว่ะทำไมวะทำไมกูร้องวะ
ไอ้สัตว์
ขอโทษ <laughs> เออว่ะ
โอ้โห
ไอ้นี่กูร้องโดยที่กูไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ใครว่ามึงโอ้ โห
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ยากแน่ detail มันเยอะเฉยๆ
ตอบไม่ได้แน่นอน ไอ้เหี้ยคนต่อไปแม่งตอบไม่ได้แน่ไอ้สัตว์
detail มันเยอะเฉยๆ
ดู detail ดีๆนะกูบอกแค่นี้แหละไอ้คนส่งมาแม่งอย่างเหี้ยกูบอกเลยดู detail กูดีๆ
detail มันเยอะเฉยๆแต่มันไม่ยากหรอกใช่ปะล่ะ
กับวันที่ไม่
โอ้ยเหี้ยเอ
ไปดูของช้วาก็ไม่ได้
ย
ไม่ได้ spoil
เอาไปดูดิ
ไม่เป็นแฟชั่นมีอะไรออก Mortal Kombat ดูโฟโต้ฟูได้ไหม
ใครแม่งคิดคำนี้มาไว้เหี้ยเอ้ยอย่าให้กูเจอนะ
ใจเย็น
ไป
วาดไม่ถูกเลยเหี้ยนัวเลยกูโดนคน
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งอย่าไปลงเยอะแค่นี้ก็พอแล้ว เราใส่สีให้เขาหน่อยดีกว่า
เพี้ยนแน่ของมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแห้งไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์
ขอโทษ
ของผมก็เพี้ยน
<laughs> เพี้ยนแน่นอน
Sleeping Dad no <laughs>
What the fuck
เฮ้ยอะไรเนี่ย
it's
อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
the run dad
ไอ้เหี้ยรู้ละ
ทำไมมันถึงวาดอัน
คอมบ็อกซิ่ง
อะไรวะ
นี้วะ
เหี้ย
จริงเหรอ นี่คือนี่จริงเหรอ
ใช่ปะเนี่ย
ทำไมมันถึงเป็นคำนี้ใครคิดคำสิ้นคิดอย่างนี้มาวะ
ไอ้เหี้ยคำนี้ไม่ใช่หรอกกูบอกเลย
ใครเขาคิดคำสิ้นคิดอย่างนี้มา
คำเนี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ใช่ปะเนี่ย้
โอ
ไอ้นี่ไม่ยากหรอก อย่างนี้ไม่ยากหรอก
เฮียอะไรวะน้า โหนี่โคตรยากเลยใครแม่งคิดแต่ละคำมาวะ
มันอาจจะเป็นคำที่เพี้ยนมาแล้วไงได้รู้จักอ่ะ
ใช่ อันนี้มันคือรอบที่สี่แล้วนะอาจารย์
อ่ะเอา
รอบที่สองที่สี่
หน่อยวะไป
เอ๊ะทำไมกูวาดห่วยอย่างงี้วะ มาตั้งใจตั้งใจ
อืม
ไม่น่าเรียนศิลปกรรมมาแต่เอ้ยกู
อยากให้กูรู้นะว่าใครคิดคำนี้มา เหี้ยรอบสุดท้ายแม่งโคตรดราม่าเลยสัตว์ดราม่าแน่นอนอ่ะ
<laughs>
<laughs> เวลาจะหมดแล้ว ว้าว เวลาจะหมดแล้วยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยครับ
<laughs> รอบนี้ผมเจอสองคำคือแบบผมไปไม่ถูกเลยผมขอโทษคนที่ตอบคำถามผมต่อไปนะ <laughs>
กูทำเต็มที่แล้ว
กูก็ทำเต็มที่แล้วแต่กูไม่รู้ว่าคำนี้แม่งใช่หรือเปล่ามันเพี้ยนหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยแม่งมาแบบไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูขอโทษ
ต้องได้แหละอย่างเงี้ยแหละต้องได้แหละกูว่า มันมีอยู่อันเดียวเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ยาก
จริงเหรอคำมันง่ายสิ้นคิดขนาดนี้เลยเหรอ
ที่อะไรวะ
เออ ไอคนที่คิดคำที่มึงว่าเนี่ย มันคิดคำสิ้นคิดงี้เลยเหรอวะ เหมือนมันวาดทาบลงบนกระดาษที่มันมีอยู่อะ
เออ
ใช่ป่ะ
<laughs>
<laughs>
กูว่าไอ้เหี้ยนี้แน่เลยกูลองตอบแปลกๆดูดิ <laughs>
ไม่ใช่สิ้นคิดจริงนะเว้ยกูบอกให้
เออ
โอ้โห
yes
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
that is correct Sarah
เออ
โห
ไอ้สัตว์เอ้ยใครแม่ง
กูอยากรู้ว่าคำของกูมันไปถึงไหนแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยใครวะไอ้สัตว์
แค่ต้องการ
<laughs> อยากขับรถออกไปอ่ะพี่ก๊อฟ <laughs> ถึงไอ้อยากขับรถหนี
เด็กกูอยากขับรถออกไปมากเลยตอนนี้
อยากได้สีส้มอ่ะ
เวลาที่มันทุกข์ใจ ไหนๆก็ไปรูปสุดท้ายแล้ว
เหี้ยกูจะวาดยังไงดีวะ
เราสุดท้ายแล้วต้องตั้งใจหน่อยคุณผู้ชม
มันวาดยากว่ะเหี้ยเนี้ย
ใช่เหรอวะกูมันใช่คำนี้จริงๆเหรอวะ <chuckles> ใช่เหรอวะ
ใช่แล้ว เหี้ยของผมแม่ง
<laughs>
ยังไม่รู้เลยว่าเหี้ยอะไรเนี่ย กูวาดโคตรยากเลยแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้
<clears throat>
อ่ะผมทำเต็มที่แล้วว่ะพี่
<laughs>
ผม
อย่าให้กูรู้นะว่าใคร
ขอโทษ
สรรสร้างคำนี้ออกมา
ขอโทษคำกูแน่นอน
อย่าให้กูรู้นะ ว่าใครมันอิงกระแสอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยใช่เหรอวะ แต่กูอยากรู้ว่าใครคิดคำสิ้นคิดแบบที่แน็กว่า
ไม่ใช่
กูว่าของกูแน่เลยเหี้ย
เออกูอยากรู้ว่าใครคำสิ้นคิดกูพูดแค่นี้แหละจริง
<laughs> กูว่าของกูแน่เลย หมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้วรอบทีนี้เฉลยแล้ว
ๆหมดแล้วเลย
มาใครวันนี้รอบนี้ใครจะเป็นบ่อมามามา
มันมีคนหนึงเป็นคนสิ้นมีคนหนึงสิ้นคิดอ่ะ
ใครว่าไม่เสร็จมีกูยังลง detail อยู่
เออมันมีคนหนึ่งสิ้นคิดอะกูบอกให้
เออ ไม่ work หน่อยไป
ไอโชว์หน่อยเอฟสอนเขา
F2 เขาว่านี
อย่าง
ไปครับโอ้โห
่
เหี้ยเลยไอ้สัตว์
โอ้โหกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ริมทะเล แม่งริมทะเลด้วยเหรอวะ
<laughs> น่ารักเฮ้ยน่ารัก
นี่ไง <laughs> เห็นป่ะ เออน่ะตัดริมทะเลกูออกแล้ว
เอ้ยหวัดดี
<laughs>
คำแล้วหวัดดี
เออริมทะเลหายไปถือว่าใช้ได้อยู่
ถือว่าเป็นก็อดซิลล่ากับซูจินโอ้โถ
อะไรเนี่ย <laughs>
อันนี้คือก๊อตแล้วเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย มึงดู
โหนี่ถ้าใครได้อันนี้เป็นภาพแรกนะโหบอกเลยจบอะ
มันมีทะเลด้วยไง
<laughs>
ความเป็นก๊อตแม่งไม่มีเลยดูดิ
เหี้ยใครไม่เอาทะเลกูออกไว้สัตว์เกลียดว่า
เป็น
ก็เขียนให้อยู่เนี่ยว่าก๊อตเนี่ย
ซี
โอ้โห
ปั้นซูชิด้วยนะ
นี่มันเหมือนงูเหลือมไงไม่รู้ก็นี่ไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์
เออ โถ่เอ้ยคำสิ้นคิดไอ้เหี้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ยสิ้นคิดไอ้สัตว์นี่ไง
เนี่ยแล้วไอ้ปอนแม่งก็ทาบเลย
ว่าแล้วโอ้ยเย้ย
ว่ารูปที่เราเล่นอยู่
แล้วเอาเลย
เออ
นี่ไงวาดทาบเหมือน
นี่ไง
เอ
กันเลยเนี่ยแม่งทาบมันทาบอัน
อ
ไอ้เหี้ยคำสิ้นคิดไอ้สัตว์นี่ไง
ที่เรา โธ่ แล้วบอกคิดมาแล้วว่าโธ่
จริงๆไม่ใช่ด้วยผมจะให้วาด
อะไรอ่ะ เดี๋ยวอ่ะฮะ
โอ้โหจริงจัง
กระติก
กติกมีโทรศัพท์ไง
ผมจะให้วาดกระติก
อันนี้จะวาด
กระติกแล้วก็
interface เลยคนสุดท้ายเนี่
โอนมา
นี่ไง Hey it's time to draw เห็นไหม
ย
เฮ้ยอันนี้ดีถือว่าสร้างสรรค์
เออถือว่าดีถือว่าลบล้างความสิ้นคิด
แต่ถ้าบ อกเลยว่าถ้าเกิดไอ้รูปนี้ไปอยู่อันแรก ที่เหลือจะเพี้ยนหมดกูว่า
จบ ใช่ <laughs> เหี้ยจะเหลือเหี้ยอะไร ไหนอาบชีวิตเขาเอาอะไรมาไหนโชว์ดิ
เอ
โคโกโร่นิทราเอ
อ
โอ้โหเยอะเยอะอันนี้
อ เออ
เฮ้ยดี
ดีดีดูออก
โมริโคโร่นี่
ก็ได้แหละก็ได้อยู่
อ่ะดู ดูกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
นั่น
โคนาโดโดย
โอ้
แม่งเหลือโคนันไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าตัวอย่างใหญ่แม่งใส่โคนันนี่
มึงดูดีๆเขาวาดโมลี
ไอ้เหี้ยมึงจอมฉีกของกูไม่ฮาเหรอวะไอ้สัตว์
นึกว่าเรื่องนึกว่าเรื่อง นึกว่าให้ตอบเรื่อง
โอ้ โห
ดูดูดูนี่
โห
ฮีโร่เซวะโอ้โหไอ้เหี้ยใครจะวาดได้วะ
เออเนี่ย
ไม่มีวันตาย
นี่ไง จบ
ไม่วันตายด้วยจบไอ้เหี้ยเพียสเจ้าหนูอมตะ
จะดู
ก็ดูว่าทอม
เรียบร้อยเบอร์ซี่กูไม่ได้เห็น
เจ้าหนูอะตอม
อย่าวาดอย่างสวยเลย
เรียบร้อยนี่ ไง นี่ แล้วแม่งมีคนตอบว่าเจ้าหนูปรมาณูแล้วดูภาพสุดท้ายด้วยดูความตั้งใจของกู
เออ
นี่
ไอ้เหี้ยเมอร์ซี่กู
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรยากเลยนะเว้ยพี่ Hero Never Die
ก็มันบอกว่าไม่มีวันตาย ทำไมคำเลิฟตอบเจ้าหนูตอบวะ เพราะมันกางเกงแดงแน่เลยใช่ไหม
<laughs> อะไรเนี้ย Ten Fight Ten
อืม
โอ้โหเจ็ดไป
เนี่ย
นี่คำนี้ผม
ดูสิ
ไอ้
<laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ
สิบ
เอ
เฮ้ย
เฮ้ยตอบถูกได้ไงวะ
อ นี่ดูคนต่อ
เดี๋ยวมึงดู
นับ
ไปดีกว่า
คนที่มันใบ้ให้กู
นับไง
เออนี่ดู
มึงดูคนที่มันใบ้ให้กู
<laughs>
โอ้ ก็ยังถือว่าอยู่ในรายการนะเว้ยก็ถือว่า
ไอ้เหี้ยเมาหมัดไอ้สัส
ยังอยู่ในรายการอยู่ไง
ไอ้เหี้ยเป้มวยถอย
ไอ้เหี้ยมันยากอ่ะ
ยากเหี้ยอะไรก้าวแรกสู่สังเวียนนะไหนโชว์หน่อยดิ
โอ้โห
โอ้โคตรแรกโคตรยาก
พร้อม boxing นี่
พร้อม
ดูกูตอบด้วย
เออ
กูพร้อมสู้ <laughs>
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูโดนคำนี้แหละ
นี่ไง โอ้กูพร้อมสู้
ว่าอย่างสวยเลย
ใช่ดิ
ไม่จากนักมวยสู่ซุปเปอร์ไซย่าไอ้สัส
That is Dragon Ball
ก้าว แรกสู่สังเวียน
but the first word is not
กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่า
ก็อะไรสู่สังเวียนชื่อมันชื่ออะไรบอกคุณแซร่าเขาดิ
ฮาจิเมะโนะอิปโปะไง
เออ เออ
ไอ้เหี้ยมันไปซูเปอร์ไซย่าได้ไง <chuckles> เมาหมัดนี่ถือว่ายังอยู่ในรายการเหรอวะ <laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วมันระบุด้วยนะว่าเป็นเป้มวยถอย
ก็เห็นมันใส่กางเกงอ่ะเห็นเกงขาวอ่ะกูว่าต้องไอ้เป้มวยถอยแน่นอน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มีการระบุด้วยว่าเป็นเป้มวยถอย
ไอ้เหี้ยคำกูอย่างกว้างอะแม่งวาดกันซะแคบเลยสัส <chuckles>
แม่งให้
ไอ้เหี้ยจากโคโกโรลิทาแม่งเหลือโคนัน
เออแม่งไปโฟกัสโคนันทำไมวะ